ดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับ นี่วันนี้ ZONTES สามหกแปด จี นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็น กล่องท้ายแบบอลูมิเนียมของทาง GIVI ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ขนาดความจุอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ลิตร Monte Bianco มันจะเป็นแนวแบบเหมือนภาษาอิตาลีอิตาลีเนี่ยนะครับ ชื่อก็เรียกยากนิดนึง แต่ขนาดตัวนี้กำลังดีเลยสวยมาก มีสีเงินแล้วก็สีดำนะครับสองขนาดเป็นอลูมิเนียมทั้งใบ แหลกท้ายลูกค้าติดตั้งของทางแบรนด์ Motoskill เข้าไปนะครับ ตรงรุ่นแล้วก็เหล็กหนามาก นี่ ตัวกล่องเขาจะมีเป็นรุ่นที่ไม่มีเบาะพิงกับมีเบาะพิงให้ในตัวนะครับ ราคาประมาณ เก้าพัน กับ หมื่นหนึ่งพัน ขนาด สี่สิบห้า ก็กำลังดีเลย โอ้โห ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป นี่ครับ ด้วยงานของเขาแล้ว แบรนด์อิตาลีมันดีอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ งานดีมาก สนใจก็สอบถามที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดความจุอยู่ที่ สี่สิบห้า ลิตรนะ Monte Bianco Bianco นี่ครับผม อยากได้งานดีๆสักใบก็สอบถามมันเข้ามาได้ ร้านมีสองสาขานะครับ ตรงข้ามพาต้าปิ่นเกล้า หรือเห็นป้ายโรงรับจำนำปิ่นเกล้านะครับ ขอบคุณครับ